เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ผมอยู่กับผมมาโฮเองครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมที่เป็นแฟรนไชส์ของ FNAF น่าจะอย่างเยอะเดี๋ยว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 เพิ่งเพิ่งต้นเกม น่าจะเป็นแบบ เอ่อ เป็นแฟรนไชส์ของ FNAF เกมหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Five Nights at Mango หรือเปล่า ไป เริ่มกันเลย อ๋อ อือฮึ วันที่หนึ่งเอ้ย คืนที่หนึ่ง มา เรามันเซียนอยู่แล้ว ตอนอื่นเล่นยังไงวะ เออ ไม่ต้องโทรมารำคาญ นี่คือกล้องหนึ่ง กล้องสอง กล้องสาม กล้องสี่ <laughs> หน้าคุ้นๆในคนนั้นนะ กล้องห้า กล้องหก กล้องเจ็ด แล้วทำอะไรได้อะ เราต้องทำยังไงครับทุกคน ฮะ เราแค่ดูกล้องอย่างเดียวเหรอ หรอ ไม่ให้มันมาถึง ต้องดูกล้องไว้ อย่าให้มันมาถึงเราได้เหรอ ใช่หรือเปล่า มันมีปุ่มเปิด อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องดูคอยดูด้านนี้ด้วย ขึ้นมายังไงอะ เอ้า โอเค นี่ มีด้านนี้ไหม โอ้ my god โอเค ไหนกล้องหนึ่ง กล้องหนึ่งไม่มีอะไร กล้องสอง กล้องสองน่าจะเป็น game center นะครับ แล้วกล้องสามล่ะ กล้องสามน่าจะเป็นห้องเก็บของหรือเปล่า โห มีตัวหุ่นนอนอยู่ตรงนั้นด้วย อันนี้ แล้วกล้องนี้เราเห็นไปแล้ว ใช่ใช่ กล้องห้ากล้องห้าเป็นห้องปาร์ตี้ กล้องหกเป็นห้องไปที่หนึ่ง กล้องเจ็ดเป็นตรงหน้าห้องน้ำ ไหนดูห้องหนึ่งดิ มีอะไรหายไปไหมทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่เพิ่งวันแรกคงไม่มีอะไรใครหายหรอกใช่ปะ ไม่มีหรอกมั้ง ไม่มี ไม่มีหรอก เอ้ย ขึ้นยังไงวะ อ๋อ เออ ไม่น่ามี โอเค อืม ก็วันที่หนึ่งก็จะให้เราเรียนรู้ก่อน มันมีปะเนี่ย ไม่น่ามีนะ เฮ้ย ไอตัวตรงเนี้ย ไอตัวเนี้ยทุกคน ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย มันไม่มีใช่ไหมตั้งแต่แรก จำไม่ได้ใช่ด้วย ผมว่า ดู ดูไปก่อนดีกว่า ปึ๊บ ตั้งแต่ผมเข้ามาเกมนี้เหมือนน่าจะไม่มีแบตเตอรี่นะครับทุกคน น่าจะดูได้ตลอดเวลาหรือเปล่า หรือเปล่า หรือไม่บอกแบตเตอรี่ฉันแก แกได้บอกแบตเตอรี่ฉันเหรอ อ่า อ่ะ น่าจะอีกนานเลยนะครับ กว่าจะหกโมงเช้า เพราะฉะนั้นเราต้องมาให้เราแบบชินกับปุ่มก่อน อันนี้ต้องกดค้างไว้นะครับทุกคน ถ้าถ้ากดปุ่ม บริษัทอะไรวะ โอ้โห หน้าตาคุ้นๆมาก คนไทยสร้างปะเนี่ย น่าน่าจะคนไทยสร้างหรือเปล่า <laughs> ผมไม่ได้หาด้วยสิ โอเคไม่มีใครหาย อันนี้น่าจะต้องส่องไว้จนกว่าจนกว่ามันจะมันจะไปนะครับ หรือเปล่า นี่คือการคาดเดาเองของผมเพราะฉะนั้นผมไม่รู้เรื่องครับ เฮ้ยตรงนี้มีรูปด้วยทุกคน เป็นรูป อืม น่าจะเป็นสปีชีส์จิ้งจอกนะครับ น่าจะจิ้งจอกไม่ได้ก็หมาป่าสักสักอย่าง แบรเหรอ แบร birthday แล้วก็มี ฮะ อะไรอ่ะ ไม่รู้ครับ อืม มีมินิเกมให้เล่นไหม แบบ FNAF สามอะไรเงี้ย ไม่มีฮะ ฮัลโหล เหงาจังเลยครับ ฮัลโหล มีตัวอะไรตุ้งแชร์มาที่ตกใจมากเลยนะ อ่า ไม่มี ไม่มี เมื่อไหร่จะหกโมงเนี่ย วันที่หนึ่งข้ามไปได้ไหม ไม่มีอะไรเลย ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอะไรด้วย อืม ตีสามแล้วครับทุกคน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะหกโมงเช้าแล้ว อีกนิดเดียวก็จะหกโมงเช้าแล้วครับ ไม่ โอ้โห เนี่ย คืนที่หนึ่งเนี่ยบอกไม่มีอะไรไง ไม่มีอะไรเลยจริงๆ อันนี้อะไรเนี่ย แล้ว ควรทำยังไงกับมันดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อุ้ย เริ่มหายกันแล้วครับทุกคน เฮ้ยเหี้ย โอ้โหโอ้ ไปยัง ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย อะไร อะไร เราต้องเปลี่ยนกล้องหนีปะ ใช่ปะ อืม พวกพี่มาอยู่อะไรกันตรงนี้ครับเนี่ย ไม่มี ไม่มี ฮัลโหล ไม่มี โอเค สองคนทำอะไรกันเนี่ย มีเป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็นักร้องเลยนะครับ ไม่มี โอเค ไม่มี โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร แล้ว ไม่มี โอเค อ่า ฉันจับตาดูพวกแกอยู่นะ โอ้ย ดีแล้วก็เปลี่ยนทัน โอเค ไม่มี ไม่มี อ้าย อ้าย ไม่มีใครอยู่ข้างล่างใช่ไหม อ้าย อย่าทำลายผมนะ ไม่มี ไม่มี โอเค โอเค ไหน ไม่มี ไม่มี เงียบ โล คืนหนึ่งก็จิบจิบ จิบจิบนะครับทุกคน แต่ตูไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้ว โอเค ไม่มี ไม่มี ยังตึกหงิด โอ้ย โอเค น่าจะดูก่อน โอเค ไม่มี เสียวมาก เสียวจริง เสียวจริง เสียวจัง โอเคครับ ไม่มีอะไร อยู่ที่เดิมนะครับ ตรงนี้ เอ้ย จะหกโมงแล้วทุกคน วันแรกก็จิบๆนะครับ เป็นวันฝึกงาน ฝึกงานไง พวกเขาแค่มาทักทายเฉยๆ แบบว่า สวัสดีจ้า เธอชื่ออะไรจ้า อะไรอย่างงี้ วันที่สองน่าจะเริ่มจริงจังแล้วล่ะครับ โอ้ย โอเค ทันอยู่ ทันอยู่ ถ้าผมคิดไม่ผิดน่าจะรับมืออย่างนี้นะครับ ไอตัวหมูนั่นน่ะ น่าจะเราน่าจะต้องเปลี่ยนกล้องไม่ได้ก็ลงมาข้างล่างเพื่อไม่ดูกล้องนะครับ น่าจะนะครับ น่าจะ ด้วยความที่เราเป็นเซียนอะไรเงี้ย โอเค ไม่มี ชั่วโมงยังพี่ ทำไมวันหนึ่งชั่วโมงมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ไม่มี ปิดประตูก่อน อุ้ย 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 หายไปแล้ว แหม เนี่ย อืม อืม หันไปไม่เห็น ไม่เห็น เนี่ย เอ๊ะ ไม่เห็น ไม่เห็นเลย เชือบ อ๋อ ไม่มา ไม่มาอย่าง เชี่ย เชี่ย โอเค โอเค อุ้ย ไอตัวนี้มันเริ่มแล้วทุกคน โอ้ย หกโมง ไหน complete เย้ ไป คืนที่สองเริ่มได้ อะไรอะ อะไรอะทุกคน เป็นกริดกริด หืม อะไรอะ อุ้ย หุ่นเหมือนเฟรดดี้เลย หรือคิดเองวะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ น่าจะเป็นหุ่นสักตัวหนึ่งในร้านนี่แหละ วันที่ยี่สิบห้า หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เฮ้ย ช็อตเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุก ลุกขึ้นมาแล้ว Oh my god โอ้โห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  ตุ้งแช่ ไม่มีเลยหรอก โอเคครับ ต่อคืนที่สอง ไป วันที่สองเลย ตอนนี้น่าจะหนักหน่อยนะครับ แต่หนักแค่ไหนก็ไม่ขนาดมือหรอก จำคุณได้ดี หนึ่งสองสาม ไม่ต้องโทรมา หนึ่งสองสาม สี่ โอเค มีสี่ตัว ตอนนี้ยังไม่ โอ้ย อะไร อะไรครับเมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหม ดูก่อน เมื่อกี้มีอะไรไม่รู้โผล่ขึ้นมาครับทุกคน หน้าเหมือน มันหน้าไม่เหมือนหุ่นยนต์ในร้านเลยนะ อืม สงสัยจะเป็นไวรัสมั้ง ไวรัส เอ๋ไม่มีใครหายไป เพิ่งจะ เพิ่งจะเที่ยงคืน อือฮึ เพิ่งจะเที่ยงคืนเองอะหูโอ้โห ยังไม่มีอะไรที่ต้องน่าสนใจนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็นั่งชิวๆไปก่อน นั่งชิวๆจิบน้ำชา เพราะว่ายังไม่มีใครหายไป เงี้ย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ยที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ครับทุกคน ผมว่าน่าจะลงมาตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ ใช่ แล้วที่เหลือน่าจะมากันตรงนี้หมดเลยนะ อือฮึ โอเค ข้างหลังนี้มันมี ไอ้ข้างหลังนี้มันใช้ได้ ไอ้ตัวข้างหลังสามตัวเนี้ย ไอ้สี่ตัวเนี้ย มัน มันขยับได้เปล่าครับทุกคน น่าจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นนักกลอง เอ้ย นักกลองอะไร มือกลอง น่าจะมีไอ้คนที่ตีนั่นนะครับ ที่มันชิงชิงชิง แล้วก็มีนักร้อง แล้วก็อะไรอ่ะ มันถืออะไรวะ แล้วก็มีเชียร์ลีดเดอร์ แล้วก็มีมือกลอง ตีหนึ่งแล้วครับทุกคน ตีหนึ่งแล้วครับ ปิดไปก่อนหู รอรอรอเสียงดัง เนาะ นะครับพี่ๆ น่าจะ น่าจะ นั่นแหละครับ ไม่มีอะไร ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ยังชิวๆ ชิลเวอร์ ชิลแบบ อ่า นั่งจิบชาแบบ สบายสบาย นั่งสำรวจสบายสบาย ว่าแต่แต่ละตัวชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย ไม่รู้ชื่อเลย มังโก้ น่าจะ น่าตัวหลักน่าจะชื่อแมงโก้ แมงโก้ เหมือนแมงโก้เลย แล้ว ไม่มี ห้าว ใครหายบ้างยัง ยัง วันนี้ถ้า อุ้ย ตีสองแล้วครับ ตีสองต้อง ต้องดูก่อน ยังไม่มีดูตรงนี้ล่ะ เผื่อมีตัวพิเศษอะไรเงี้ย เนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่มี ตอนนี้ไม่มีนะครับ ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้ยังแบบ สดสดใสๆ ไร้ติงติง ยังสดใสๆอยู่ครับ อุ้ย เอ้า หายสองเลยทีนี้ ฮัลโหล แหม แหม จริงๆเลยเธอนี่ เละ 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 อ่า เยอะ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  ดีนะมาทัน แล้ว อะไรของพี่เนี่ย มายัง ยัง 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 เออ เอ๊ะ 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 อ่ะ ยัง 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 ตัวนี้ก็พยายามจะ พยายามให้ได้เลย ยัง ยัง เฮ้ย เฮ้ย มันรออะไรวะ อุ้ย โอเค โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ยัง ยัง ยัง ยังไหวอยู่ ยังไหว ยังไหว มาแล้วทุกคนได้ยินเสียงไหม มีตัวอะไรคะ อ่า เฮ้ย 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 โอเค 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 แปลว่าเราไม่ต้อง เราไม่ต้องเช็คท่อมากนะครับ เราให้มีเสียงก่อนแล้วค่อยไปเช็ค โอ้โห พี่ โอ้ย ว่าไงจ๊ะ แปลว่าเราผิดหมดเลย ตอนแรกที่เราคิดว่าตัวนี้จะจะมาตรงท่อไม่นะครับ หมูมาตรงท่อนะครับ ทุกคน หมูมาตรงท่อนะ ใช่ ที่เหลือมาตรงนี้ก็หมดเลย ตอนนี้ดูกล้อง ตรงนี้กล้องหนึ่งมีแค่นี้ ฟุบ โอเค อย่างอย่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมูหมูใจเย็นหมูใจเย็น โอเค ยังอยู่ที่เดิม อันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่มีแปรเปลี่ยน ไม่แปรเปลี่ยนเลยแต่แม้แต่น้อย ไม่แปรเปลี่ยนเลยแม้แต่น้อยครับ ตอนนี้ ตอนนี้ตีสามแล้วนะครับทุกคน ยังรับมือยังไหวอยู่นะครับ ตีสาม ตีสามนะครับ ตีสามยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ยังไหว ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน ปิดก่อน ปิดก่อน อุ้ยอุ้ย เอ๊ะ อุ้ย อุ้ย ปิด ปิด ไปยังวะ อะไรวะนั่นอะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม อุ้ย เอ้ย เชี่ย เชี่ยครับ เชี่ยแล้วครับ มันเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน ได้ยินอยู่นะ อุ๊ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับทุกคน อ่า อุ้ย เชี่ย ด้านล่าง เออ โอเค ตอนนี้ยัง ยัง ยังถือว่าไหว เอ้ย นี่ อืม มาที่แต่ละเกิน นี่เพิ่ง นี่เพิ่งตีสอง เอ้ย นี่ นี่วันที่สองเองนะ วันที่สองเองนะครับ วันที่สองเนี่ย ยังถี่ขนาดนี้ ฟุบ โอเค ยัง ยัง เฮ้ย เฮ้ย ลงละ โอ้ เกือบ โอเค โอเค ตรงนี้ยังไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไร โอเคครับ เหลืออีกสองชั่วโมง ฟุบ ชิบหายละ นี่ปะ เอ้ย ติด โอเค โอเคแล้วครับ ไปแล้วครับ ตรงนี้ไม่มี โอเค ไหน กล้องสองมีไหม โอ้ย ผมว่า ผมว่ามาแล้ว นั่นไง ปิด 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 น่าจะไปแล้ว โอเค ข้างล่างไม่มี ครับผมมีตรงนั้นให้หมดเลย เหมือนว่าตัว ตัวหลักนะจะไม่ค่อยขยับนะครับเนี่ย ไม่ค่อยรู้งาน ไม่ค่อยรู้งานว่าซาน <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ตีห้ากับบรรยากาศอันแสนคืนขม อุ๊ย บรรยากาศอันแสนคืนขม เอาละครับ เอาละ จะ จะ จะหกโมงแล้ว ทนอีกนิดนึง อีกนิดนึง ไม่มีแล้วครับตรงนี้ สอง กล้องสอง กล้องสองยังอยู่กล้องสองอยู่นะ ตรงนี้ โอเค โอเค ไม่มี ไม่มี เมื่อจะหกโมงวะ เร็วๆดี เร็วๆดี โอ้ย โอ้ย ทุกคน อะไรอะ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เร็วดี เร็ว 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 กล้องสอง ยังอยู่กล้องสองกันอยู่นะครับตอนนี้ อ่า โอ้โหคุณหมู มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย ปกติจะมีเสียง ตอนนี้ไม่มีแล้ว หกโมงแล้ว โอเค ไปดู cutscene ของวันที่สองเลยครับผม ไหนดูซิอะไร อ้าวไม่มี เอ่อ เดี๋ยวคืนที่สามผมคอยมาต่อ อี พี หน้านะครับ สวัสดีต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว